นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คือพระเพิ่นสวดแล้วนะคะเนาะ กำลังสิเอาข้าวสากไปยายเนาะค่ะเนาะ
คนในชุมชนเฮาเป็นเรื่องเรียบร้อยครับ ก็ไปเบิ่งในช่องยูทูบ ติดตาม กดไลค์กดแชร์
แม่นบ่เนาะนี่เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มาแรง เป็นยูทูบเบอร์ที่มาแรง เปิดช่องยูทูบ เปิดไลฟ์คลิปลงช่องบ่ได้เดือน มียอดซับสไครบ์ 14,000 คนนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นตีกลอนแล้วนะคะ
ยอดวิวที่ถือว่า ถ้าใน 11 ชั่วโมง ยอดคนเข้าเบิ่งอยู่ 50,000 กว่า บ่ธรรมดา สมมุติว่า
ฮะ ไปขยายข้าวสากก่อน
มีรายได้
นี่ค่ะ ชาวบ้านเฮาแต่ละคน เอาถือไว้ก่อน เดี๋ยวเขาไปถ่าย
บริษัทเคเอ็น
มาเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ บรรยากาศ แม่ไปถ่ายอยู่พุ้นเด้อ เดี๋ยว นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
Official
นี่ค่ะ เจ้าอาวาสนะคะ
Official
นี่ค่ะ ยายสายไปแล้วบ่นี่ นี่ค่ะ ยายสายกำลัง
บอกแม่ยงเนี่ย แม่ยงแพ้ ก็มากึ่งแพ้แม่สายว่าซั่น
นี่นะคะ เพิ่นกำลังจะไปยายนะคะ ไปยายข้าวสากเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะเด้อ แอนก็สิไปถ่าย ไปเบิ่งว่าชาวบ้านแต่ละคนเพิ่นก็สิ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ละคนเพิ่นก็สิไปยายนะคะเนาะ ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นก็สิไปยายนะคะ ยายแต่ละหม่องแต่ละหม่องนะคะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นสิไปยายไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ <laughs> สวัสดีแม่
เออ มาเมื่อใด
มาฮอดเมื่อก่อนนี่นะคะ เพิ่นก็จะ
โอ้ย โทษ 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 โทษ
โอ้ย สวัสดีค่ะ
โทษ โทษ
ก็ยายเบิ่งแน่
บ่ได้ตั้งใจ
อย่าตั้งใจกับว่าดอกไปโลด <laughs> นี่นะคะเนาะ เพิ่นก็จะไปยายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประเพณีบุญอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ มายายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะเอิ้นหานะคะเนาะ มื้อนี้ โอ้ย ขนคิงลุกค่ะ ขนคิงลุกนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นเพิ่นสิย้ายถาดของคุณปู่คุณย่าเจ๊แอนเองนะคะ นี่นะคะ เพิ่นจะย้าย วางไว้ประมาณนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศโดยรวมเนาะ เจ๊แอนสิย้ายให้พ่อทีหลังหมู่ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เขาเรียกว่าประเพณีบุญข้าวสากเดือน 10 นะคะ เดี๋ยวเจ๊แอนก็สิไปหม่องพ่อเจ๊แอนเนี่ย บางคนก็นี่บ่ได้ใส่เกิบเด้อค่ะเด้อ <laughs> เกิบก็บ่ใส่ โอ้ อีแม่เพิ่นเอาใบห่อใหญ่มาเนาะ บ่มาบ่เนาะอีแม่ ข้อยละลืมเลยว่า เกิบข้อยไปไสล่ะบัดทีนี้ <laughs> ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนะค่ะ เดี๋ยวเจ๊แอนสิพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศวัดบ้านคำสว่างนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมาก โอ้ย ตาย เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนนะคะเนาะ ลุยคักได้ อยากให้พ่อๆ แม่ FC ได้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศนะคะ เจ๊แอนไปหาคุณพ่อก่อนนะคะ นี่ค่ะ วัดคำสว่างนะคะ บ้านเกิดเจ๊แอนเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊แอนกำลังสิไปหาคุณพ่อนะคะเนาะ คุณพ่อเจ๊แอนก็เสียไปแล้วนะคะเนาะ คือทุกๆ ปีนะคะ ถึงพ่อจะไม่เสีย เจ๊แอนก็เฮ็ดทุกๆ ปีเนาะค่ะเนาะ ตามประเพณีผู้เฒ่าเพิ่นสืบสานไว้เนาะว่า ลืมหยังก็ลืมได้ แต่อย่าลืมบุญข้าวสากเดือน 10 เด้อลูก เพิ่นว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งของคุณพ่อ เอิ้นอีพ่อแล้วบ่แม่
เอาไปหลายๆ เด้อ เอากันมาหามาค้อนเอาไปกินไปอยาก
นี่ค่ะ
ใครมาบ่ได้ก็เอาไปแบ่งกัน
<laughs> หาไปเลยบ่ หาไปเลยเด้อ พ่อใหญ่พึ่งมาเอาเด้ออีพ่อเอ้ย คุณพ่อรัตดามณีสัง คุณพ่อรัตดามณีสัง พ่อใหญ่สอนมณีสัง อันน่ะสาวถือกระเป๋าไว้เนี่ย นี่ค่ะ คุณพ่อเจแอนนะคะ
นี่ นี่ต้นนั้นเนี่ยถือไว้ใส่หน้า
เอาไว้วางไว้ใส่
วางนี่ติละเนาะ นี่เด้ ยังแก่เนาะ
มุมนี้บ่แม่นบ่
เออ นี่ละ มุมนี่ละ
คุณพ่อรัตดามณีสัง
บ่ได้เอาหอดอันไปกวาดมา
ต้องมาทำความสะอาดมารอบหน้า ไปจะมาไหนก็มารับบุญนำยังเด้อพ่อเด้อ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ยายข้าวสากเนาะค่ะเนาะ เขาเรียกว่าข้าวสากนะคะ ประเพณีภาคอีสานนะคะเนาะ นี่ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะห้อยนำตามต้นไม้จังซี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ เอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาฮับเอาบุญเนาะ วันนี้นะคะ มื้อนี้ก็คือมื้อนี้เพิ่นทางเทวดาเทหยังเพิ่นปล่อยเนาะค่ะเนาะ ปล่อยผีปล่อยสางออกมาเนาะ นี่ค่ะ ฮะ พูน พูน พี่ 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 แม่น
บอกพ่อบักจานนัดเนี่ย
นี่แหละค่ะเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็จะมาวางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
ใส่บ่ได้ก็จะไปมันตัว
คุณพ่อเจแอนนะคะเนาะ ก็คือเสร็จภาร ฮะ ท้ายคลิปนี้นะคะ เอาเจ้าว่าไปเฮือนข่อยบ่ เมือแล้วบ่เจ้า ท้ายคลิปนี้นะคะ เจแอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะห้อยนะคะ ห้อยตามต้นไม้ต้นหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หาเบิ่งยากเด้พี่น้อง พ่อพ่อแม่ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อ จะมีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ใส่หมากไม้ละ หมากหยัง เมื่อคืนนี้เจแอนก็ตื่นแต่งพาข้าวให้เพิ่นตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเนาะค่ะเนาะ โอเค ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจมุ้งจีบเจแอนด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ